เคยรู้สึกไหมคะ ว่าตื่นเช้ามา แล้วอยากจะนอนต่อ ไม่อยากทำอะไรเลย แม้แต่สิ่งที่เคยชอบ ก็กลับรู้สึกเฉยๆ เหมือนไม่เหลือแรงจะรู้สึกอะไรอีก ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ มีนาอยากบอกว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียวค่ะ และนั่นอาจเป็นสัญญาณของอาการหมดไฟที่หลายคนกำลังเผชิญโดยไม่รู้ตัว วันนี้มีนาจะชวนมาคุยกันตรงๆว่า อาการหมดไฟมันคืออะไร เกิดจากอะไร และถ้าเริ่มเป็นแล้ว เราจะค่อยๆ ฟื้นใจให้กลับมาได้ยังไง อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ หมดไฟคืออะไร คำว่าหมดไฟไม่ได้หมายถึงความเหนื่อยล้าแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่มันคือความรู้สึกที่เหมือนพลังชีวิตค่อยๆ หายไป ทั้งๆที่ร่างกายอาจไม่ได้ป่วย แต่ใจกลับรู้สึกเหมือนไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว องค์การอนามัยโลก WHO นิยามหมดไฟว่าเป็น กลุ่มอาการที่เกิดจากความเครียดเรื้อรังในชีวิตการทำงานที่ไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม แต่จริงๆ แล้ว หมดไฟไม่ได้เกิดจากงานอย่างเดียว เราสามารถหมดไฟจากการเรียน การดูแลครอบครัว หรือแม้แต่การใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำๆทุกวันก็ได้ค่ะ อ่ะ เริ่มที่สัญญาณที่บอกว่า คุณอาจกำลังหมดไฟ รู้สึกเหนื่อยเรื้อรัง แม้นอนก็ไม่หาย ขาดแรงจูงใจ ไม่อยากทำอะไรเลย รู้สึกว่าทุกอย่างไร้ความหมาย มองโลกในแง่ลบโดยไม่รู้ตัว สมาธิสั้น หลงลืมง่าย ไม่อยากคุยกับใคร อยากอยู่เงียบๆคนเดียว และบางคนอาจรู้สึกเหมือนจิตใจชาไปแล้ว ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย อ่ะทำไมถึงหมดไฟ มีนาอยากบอกก่อนว่า หมดไฟไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ หรือจัดการชีวิตไม่ได้ ตรงกันข้ามเลยค่ะ มันเกิดขึ้นเพราะคุณพยายามมากเกินไป นานเกินไป โดยไม่ได้พัก ปัจจัยที่ทำให้หมดไฟมีหลายอย่าง เช่น งานเยอะแต่ไม่รู้สึกว่ามีคุณค่า ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ไม่มีใครเห็นความพยายามของเรา ต้องฝืนทำสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวเอง ไม่มีขอบเขตระหว่างชีวิตกับหน้าที่ ไม่ได้พักแบบจริงจังมานาน ลองถามตัวเองดูสิคะว่า 3-4 อย่างนี้คุณเป็นอยู่กี่ข้อ อ่ะ แล้วถ้าเริ่มหมดไฟแล้วทำยังไงดี มีนาอยากชวนให้คุณไม่ฝืนและไม่เร่งตัวเองให้หายเร็ว เพราะการฟื้นจากหมดไฟมันไม่ใช่การแข่งกับใคร แต่มันคือการฟังใจตัวเอง และค่อยๆ กลับมาดูแลตัวเองใหม่อีกครั้ง นี่คือสิ่งที่มีนาแนะนำค่ะ 1. ยอมรับและเรียกชื่อมันออกมา ลองพูดกับตัวเองว่า เราหมดไฟแล้วจริงๆ การเรียกชื่อความรู้สึกออกมาทำให้เราเริ่มควบคุมมันได้ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ลอยฟุ้งอยู่ในใจอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสิ่งที่เราจะจัดการมันได้ 2. อย่าโทษตัวเอง คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณแค่ใช้พลังชีวิตมากเกินไป โดยไม่ได้เติมพลังเลยต่างหาก ให้อภัยตัวเองบ้างนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่แบบช้าๆ ได้เสมอ 3. ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันทำอะไรที่ไม่จำเป็น แต่ฝืนทำอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ให้คุณลดภาระตรงนั้นทันที บางทีแค่หยุดทำในสิ่งที่ฝืน ก็ทำให้ใจเราหายใจได้แล้ว 4. เริ่มจากชัยชนะเล็กๆ เวลาใจหมดแรง เราไม่ต้องรีบไปคว้าความสำเร็จใหญ่โต แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก็พอ ลุกจากเตียง ล้างหน้า ดื่มน้ำ เดินออกไปหน้าบ้าน การได้ทำอะไรสักอย่างสำเร็จจะช่วยปลุกใจให้เริ่มเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง 5. หาความหมายเล็กๆ ในแต่ละวัน ถามตัวเองว่า วันนี้มีอะไรที่เรารู้สึกดีสักนิดไหม แม้มันจะเล็กมาก เช่นลมเย็น แดดสวย หรือแมวเดินมาทัก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ จุดประกายให้ใจเรากลับมามีพลังอีกครั้ง 6. พักแบบที่พักจริงๆ ดูมือถือทั้งวันไม่ใช่การพัก ดูซีรีส์ไป ตอบไลน์งานไป นั่นยิ่งไม่ใช่เลยค่ะ การพักคือการหยุดทุกอย่าง หายใจลึกๆ ฟังเสียงของตัวเอง และอยู่เฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย คุณมีสิทธิ์พักนะคะ ไม่ต้องรู้สึกผิดเลย 7. คุยกับใครสักคน ไม่ต้องรอให้ใจพัง ลองคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือใครก็ได้ที่พร้อมฟังคุณแบบไม่ตัดสิน แค่ได้พูดคำว่า เรารู้สึกไม่ไหวแล้วออกไปก็เบาขึ้นเยอะแล้ว 8. กลับมาอย่างช้าๆ เวลาคุณเริ่มมีแรงกลับมา อย่ารีบลุยทุกอย่างเหมือนเดิมทันทีนะคะ ค่อยๆ เติม ค่อยๆ จัดสมดุล และเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตให้ตัวเอง วันที่ดีกับวันที่แย่จะสลับกันมา แต่ขอแค่คุณไม่ฝืน และไม่เร่งตัวเองจนเกินไป ทุกอย่างจะค่อยๆ ดีขึ้นเอง ข้อความสุดท้ายจากมีนา หมดไฟไม่ใช่จุดจบ แต่คือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกเราว่า เธอล้าแล้วนะ อย่าฝืน อย่าเร่ง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แค่คุณอยู่ตรงนี้แล้วกำลังอ่านบทความนี้อยู่ มีนาว่าคุณเก่งมากแล้วค่ะ ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบเสมอ แต่ขอแค่เรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด และเมื่อไหร่ควรเริ่มใหม่ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะคะ มีนาอยู่ตรงนี้พร้อมคอยอยู่ข้างคุณเสมอ